ป้ายแดงนี่นะเกือบสามล้านเลยโปรรถบ้านครับตั้งราคาขายเพียง หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทถูกไปเท่าไหร่ครับสองล้านเห็นจะได้นะครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมปินโปรรถบ้านครับรถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดปินคอนเฟิร์มครับวันนี้นะครับกลับมาเจอกันผมกลับมาพร้อมกับนี่ครับ เจ้า บี เอ็ม Series สาม Gran Turismo ครับหรือ สามสองศูนย์ ดี จี ที นะครับอ่าอันนี้เป็นตัว GTSport โอ้โหแค่ชื่อก็เป็นไงซิ่งแล้วครับ ต้องบอกก่อนนะครับเจ้ารถคันนี้นะตอนป้ายแดงนี่นะประมาณเกือบสามล้านเลยนะวันนี้ครับผมโปรรถบ้านครับตั้งราคาขายเพียง หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โห ถูกไปเท่าไหร่ครับสองล้านเห็นจะได้นะครับผมกับสภาพดีๆอย่างนี้รถสวยๆอย่างนี้นะครับ ป่ะเรามาดูรถกันเลยนะครับแต่ก่อนจะดูรถนะฮะฝากเพื่อนๆนะที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันครับและจะได้ไม่พลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีจากทางร้านเราครับผมมาเลยครับ นี่ครับผมอย่างที่เกริ่นไปแล้วครับ หล่อมากๆครับ สามสองศูนย์ ดี จี ที คันนี้นะครับผมกระจังหน้ามันเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม อยู่แล้วนะครับผมนี่ครับกระจังหน้าแบบคู่นะฮะนี่มีคิ้วโครเมียมสวยมากๆและเงาสภาพดีจริงๆนะฮะไร้ริ้วรอยเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับยังไม่ได้สปายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยรถเข้ามาถึงเมื่อกี้ผมรีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผม นี่ครับไฟหน้าเป็นแบบไบซีนอนนะครับยังไม่ใช่ แอล อี ดี ซีนอนนะครับมาพร้อม Daytime Running Light นะครับผมเนื่องจากตัวนี้นะครับยังเป็นตัวแรกยังไม่ใช่ Minor Change นะฮะอ่าออปชันก็จะประมาณนี้เนอะด้านหน้ามี Parking Sensor มาให้อยู่แล้วนะครับผมสภาพพลาสติกต่างๆของกันชนหน้าอยู่ในสภาพที่ดีเลยทีเดียวนะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ล้อแม็กขอบเท่าไหร่สิบแปดนะครับมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับผม ล้อถึงแม้จะไม่ใช่ลาย M Sport แต่มันเป็นล้อลายห้าก้านคู่ หล่อไม่ต่างกับลาย M Sport เลยครับสภาพซุ้มล้อต่างๆพลาสติกต่างๆอยู่ในสภาพที่ดีนะครับนี่ครับโลโก้รุ่นสปอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแสดงให้เห็นชัดเจนและ ช่องระบายอากาศครับนี่อยู่ตรงนี้ใช้งานได้จริงนะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้ารถสีดำก็จะเป็นสีดำอันรถสีขาวก็เป็นสีขาวและด้านล่างเป็นสีดำด้าน พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ครับผม รถระดับนี้ราคาระดับนี้ครับ กุญแจมือเปิดเป็น keyless อยู่แล้วครับผมนี่ เอกลักษณ์ครับของ สามสองศูนย์ ดี GTSport ครับนี่ครับถ้าภาษาง่ายๆคือกระจกเปลือยครับไร้ขอบเป็นไง ดูเท่ไหมอย่างเท่เลยครับผมมาดูภายในกันเลย แผงประตูเป็นสีดำนะครับผมไร้ริ้วรอยนะครับผมการใช้งานจากพี่เจ้าของเก่าถือว่ารักษารถได้ดีเลยทีเดียวนะครับมีรอยการใช้งานนิดเดียวนะสภาพหนังสภาพอะไรทุกอย่างอยู่สภาพที่ดีครับนี่มาพร้อมพลาสติกสีดำตรงนี้เพิ่มความหรูหราขึ้นอีกนิดหน่อยครับผมมือจับเป็นสี เทาด้านๆโอ้โหมันเท่จริงๆนะครับผมรอยเม็ดอาร์คต่างๆเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยนะครับซอกประตูเดิมทุกอย่างไม่เคยมีการถอดประตูใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ่งพวกนี้เราจำเป็นต้องให้ดูเนาะทุกวันนี้นะครับปัจจุบันลูกค้าทุกท่านส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อรถออนไลน์กันแล้วครับอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะครับผม ดูคลิปนี้จบสามารถจองรถคันนี้ได้เลยนะครับสบายใจได้เหมือนมาดูรถด้วยตัวเองนะครับผมในยุคโควิดแบบนี้นะไปดูรถกันต่อเลยครับผม นี่ครับออปชั่นเล็กๆน้อยๆที่ทาง บี เอ็ม ใส่มานะดูดีนะอ่า กระจกเปลือยทั้งสี่บานอยู่แล้วนะครับไร้ขอบอยู่แล้วนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันไม่รู้ผมจำไม่ได้ <laughs> อ่าสภาพเป็นไงแผงประตูอยู่ในสภาพที่สวยเลยทีเดียวนะครับเดินด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ต โอ้โหใหม่นั้นเนี่ยไหนดูรอยเม็ดอาร์คประตูนี้สิ กลมเรียงสวยนะครับเดิมจากโรงงานไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการยิงเม็ดอาร์คใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับกระจกทุกบานเป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะครับผม ไหนดูล้อแม็กตรงนี้สิอ่ามีริ้วรอยจากการใช้งานนิดหน่อยนะครับล้อหลังซ้ายนะครับยางมิชลินทั้งสี่เส้นนะครับสภาพดอกยางอยู่ในสภาพที่ดีเลยแต่ถ้าลูกค้าซีเรียสอ่ะแนะนำเปลี่ยนได้ครับผมแต่ผมว่ายังใช้งานได้อีกนานเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับ ไฮไลท์ครับของเจ้า สามสองศูนย์ ดี จี ที นะครับเป็นรถ สปอร์ตห้าประตูที่ดูนะครับสปอยเลอร์หลังครับอ่าเจ้าสปอยเลอร์ชิ้นนี้นะครับต้องบอกก่อนนะเราสามารถปิดมันลงได้นะครับหรือกดเปิดค้างไว้แบบนี้ได้ถ้าปิดมันลงมันจะทำงานออโต้ใน ขณะที่เราทำความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรขึ้นไปมันจะเปิดออโต้ขึ้นมาครับเพื่อให้แรงกดอากาศปุ๊บทำให้การทรงตัวการควบคุมรถดียิ่งขึ้นเป็นไง แรงหรูปลอดภัยครับผมสุดยอดนะด้านท้ายนะครับ ปลายท่อสแตนเลสสีดำเท่ไหมโคตรเท่นะนี่เดิมจากโรงงานนะครับด้านหลัง Parking Sensor สี่จุดอยู่แล้วนะครับกล้องมองหลังมีมาให้จากโรงงานนะและโลโก้ บี เอ็ม ที่ขาดไม่ได้ เป็นยังไงโอ้ ฝาท้าย เป็นแบบไฟฟ้าครับผม นี่ เป็นไง ด้านท้ายนะครับ จุของได้เยอะมากๆ เผลอๆจุของได้เยอะกว่าซีรีส์ห้าอีกนะ ถ้าเทียบกันแบบว่าซีรีส์สามนี่คนละเรื่องเลยครับ ขนของขนสัมภาระได้เต็มที่เลยนะ นี่ครับชุดช่วยเหลือฉุกเฉิน อยู่นะครับ เดิมจากโรงงานมีครบทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์ สภาพพลาสติกต่างๆ อยู่ในสภาพที่ใหม่ ท้ายไม่มีโดนนะครับ เบาะ เจ้า สามสองศูนย์ ดี จี ที คันนี้นะครับ เบาะพับได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นี่ครับผม อ่า ขนสัมภาระได้ยิ่งขึ้นอีก ถ้าเกิดพับหมดเป็นยังไง ดูครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ มาด อ่า มาต่อกันที่ด้านข้างต่อไปนะฮะ เป็นยังไงครับ ดูมาครึ่งคันและไล่ริ้วรอยนะ ฝั่งนู้นเดี๋ยวดูฝั่งนี้สิ เชื้อเพลิงนะครับ เจ้ารถคันนี้เติมน้ำมันดีเซลครับผม รองรับถึง บี ไฟว์ เลย เป็นยังไง อ่า ล้อด้านนี้นะครับ มีริ้วรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับ ยางมิชลินเช่นกันนะครับ สภาพซุ้มล้อต่างๆ ไม่ฉีกไม่ขาดอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามดูสปอร์ตมากๆนะครับผม อ่า รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับผม สภาพแผงประตู อ่า อยู่ในสภาพที่ดีเช่นกันนะครับ เบาะด้านหลังเป็นยังไง อ่า ดีนะ อยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ชอบตรงนี้มาก ไฟตรงนี้ บอกเลยมันจำเป็นมากนะ ตอนกลางคืนเนี่ยมันใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า สติกเกอร์แผ่นเพจเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยมีการแปะใหม่แกะแงะติดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือเดิมๆเลย ประตูน็อตไม่เคยมีรอยไขรอยถอดประตูนะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ เบาะเป็นแบบไฟฟ้า แปด ทิศทางนะ และพร้อมหน่วยความจำ memory นี่ครับ สอง หน่วยความจำ เป็นไงครับ ออปชั่นแน่นๆ ราคานี่เร้าใจมากเลยครับ มือสอง สภาพดีๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยนะ อ่ารอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยนะครับ ซอกประตูไม่เคยมีรอยถอดนะครับ ไม่เคยมีรอยพ่น เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกัน มันเป็นยังไงบ้างครับ สภาพด้านหน้า ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร โอ้โห twin turbo ครับ ไม่ต้องพูดถึงความแรงแรงอยู่แล้วและประหยัดน้ำมันมาก พร้อมกับเกียร์ออโต้ แปด สปีด ใช้งานในเมืองผมว่านะ ต้องมี สิบสี่ สิบห้า โลลิตรนะ ออกนอกเมืองก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า โลลิตรนะ รถคันนี้นะครับผมไม่เคยมีรอยถอดฝากระโปรง ซอกทุกอย่างเดิมนะครับผมอ่าตรวจเช็คได้เลย ฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับ รถยังไม่ได้ล้างเลยครับ รถเพิ่งเข้ามานะ เดี๋ยวผมล้างผมเดี๋ยวสปานะ รถคันนี้นะจะเงาจะใหม่มากๆนะฮะ เราให้ดูกันแบบดิบๆไปเลยนะ เป็นไงครับสภาพโดยรวมภายนอกนะน็อตซอกทุกอย่างเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน มันเป็นยังไงบ้าง มี option อะไรบ้างไปครับ มาครับมาดูภายในกันต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูมึง เจ้ารถคันนี้นะครับ เนื่องจากเป็นปี สองพันสิบห้า เนอะ บี เอส ไอ ก็หมดแล้วแหละ แต่ก่อนหมด บี เอส ไอ นะครับ รถ บี เอ็ม ศูนย์ทุกคันก่อนหมด บี เอส ไอ ทุกคัน จะต้องได้รับผ่านการ service ใหญ่อยู่แล้วนะครับ เคลม service ใหญ่ไม่ต้องกังวลได้นะครับ เจ้า สามสองศูนย์ ดี จี ที คันนี้นะครับ มาพร้อมหน้าจอ iDrive ขนาดใหญ่มีอยู่แล้วนะครับ หน้าจอ iDrive ก็ดูพวก media และดูข้อมูลตัวรถได้ทุกอย่างนะครับผม นี่ Engine Start Stop มีแบบโหมด Eco อ่ามีทุกอย่างครบนะฮะ ใช้งานมานะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลนะครับ เจ้ารถคันนี้ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับอ่ากำลังดีปุ่ม iDrive ถนัดมือ ระบบเกียร์ออโต้แปด speed นะครับพวงมาลัย multifunction แบบ สาม ก้านอ่า ถึงแม้จะไม่ใช่ M Sport นะครับ แต่เป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านอ่า Tiptronic มีมาให้นะครับผม แต่การปรับพวงมาลัยนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับอ่า ปุ่ม control ต่างๆ แอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แยกโซนซ้ายขวา วิทยุอะไรทุกอย่างครบอยู่แล้วนะครับ รถไซส์นี้นะ เดี๋ยวดูซิในเก๊มีอะไรมาให้บ้างนะครับ นี่ครับ book ต่างๆ คู่มือต่างๆ นี่ยังอยู่กุญแจมีครับผม กุญแจสองดอกนะครับ อุปกรณ์ถือว่าครบเลยทีเดียว นี่ตรงนี้ครับ โหมด Eco โหมด Sport มีให้เล่นนะครับอ่า Parking Sensor ป้องกันการลื่นไถล Traction Control ต่างๆ นะครับ ถือว่าครบครันเลยทีเดียว สภาพเบาะอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผม นี่ฮะ ดูนะครับ อันนี้นะครับคือไอ้น่องมันยืดได้แต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ อ่า นี่ครับ ปรับเพื่อความสบายนิดหน่อย เดี๋ยวดูเบาะด้านหลังหน่อยนี่เป็นยังไง มาครับ สภาพเบาะภายในด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ หนังไม่ย่นไม่เหี่ยวไม่มีรอยนะฮะ ไม่ซีด ไม่ยับดีกว่าใช้คำนี้เลยทีเดียวนะครับ อยู่ในสภาพที่ใหม่เลยทีเดียว ผมนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะ นั่งตรงนี้ดูครับ เหลือเป็นคืบนะไม่ติดหัวเข่า หลังคาไม่มีติด ถึงแม้รถจะดู slope ทรงสปอร์ตเป็นไงฮะ ถือว่าทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารนั่งสะดวกสบายแน่นอนนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า บี เอ็ม สามสองศูนย์ ดี จี ที ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับผม ถึงแม้จะไม่ใช่ตัว Minor Change นะครับ จะเป็นตัวแรกแต่บอกก่อนนะครับ มันอัดมาด้วยพร้อมออปชันที่พอสมควรแล้ว กับราคามือสองที่ทุกวันนี้ราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้าน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ประหยัดไป สอง ล้านครับ ถ้าหากเพื่อนเพื่อนพี่ๆหาเจ้า บี เอ็ม สามสองศูนย์ ดี จี ที อยู่นะครับ ผมแนะนำเลยครับ รถคันนี้ครับ ให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของพี่ๆได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ดูกันมารอบคันแล้วทั้งภายในภายนอกและเครื่องยนต์นะครับ ออปชั่นต่างๆ เพิ่มเติมนั้น พี่ๆดูใน Google เอานะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนที่หารถรุ่นนี้อยู่อ่าได้ศึกษาออปชั่นเพิ่มเติมมาอยู่แล้วนะครับผม ถ้าหากสนใจรถยนต์คันนี้ติดต่อมาได้ครับผมที่ Line แอดแอดโปรรถบ้านนะครับ หรือทักมาได้ที่ แฟนเพจโปรรถบ้านนะครับ หากใจร้อนโทรมาเลยครับ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม อยู่บ้านซื้อรถออนไลน์ครับนะทุกวันนี้นะครับ มั่นใจได้ครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะฮะ เหมือนตาท่านมาดูเองแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารถนี้ขึ้นสปารับรองออกมาใหม่แน่ๆนะครับผม ซื้อรถออนไลน์ทำยังไงนะครับผม อยู่บ้านทำยังไง หากซื้อสดมันง่ายอยู่แล้วครับผม โอนจองมาโอนเงินมาครับ ผมเอารถไปส่งให้ถึงที่บ้านเลย ซื้อจัดไฟแนนซ์มันก็ไม่ยากครับ แค่เพิ่มเติมเตรียมเอกสารให้ครบนะครับ ผมส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้าน ผมมีไฟแนนซ์บริการมากกว่า สิบ สถาบันนะครับ ดาวน์น้อยผ่อนนานดอกเบี้ยต่ำมีให้เลือกครับผมอยากได้แบบไหนแจ้งผมมานะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะฮะรีวิวเจ้า สามสองศูนย์ ดี จี ที คันนี้นะครับ ถือว่าครบเครื่องกันเลยทีเดียวออปชั่นต่างๆ และ ราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอติดตามครับว่าผมจะมีรถดีๆ สวยๆ และโปรโมชั่นดีๆ อะไรมานำเสนอพี่ๆนะครับ ขอบคุณครับ